โดนอีกแล้วปลาอะไรอีกวะเนี่ย ใสอยู่มีใสอยู่ สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมที่ช่อง พี เอ็ม Channel ครับ ช่องตกปลาพักผ่อน วันนี้ผมก็พามาตกปลากันอีกเหมือนเดิมครับ แต่ก็จะเป็นหมายคลองเป็นหมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับก็มาตามคำเรียกร้องของ พี่ๆน้าๆนักตกปลาหลายๆคน อยากให้ผมกลับเข้ามาแก้มือ คลองเดิม แต่วันนี้เราก็มาถึงหมายกันแล้ววันนี้มาถึงแต่เช้าหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่ามันตรงกับวันหยุด ก็จะมีนักตกปลาหลายๆท่านเขาเข้ามาตกกัน ตอนนี้ผมก็มาถึงหมายก็ลงเบ็ดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับวันนี้ผมก็จะ มาแก้มือให้พี่ๆน้าๆนักตกปลาหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยากให้ผมมาแก้มือเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็เลยมาตามคำเรียกร้องเลย กับเบ็ดสี่คันเหมือนเดิมครับ วันนี้มาเช้าหน่อยโอกาสได้ตัวก็คงจะมี เพราะว่าความแน่นอนของหมายธรรมชาติก็ประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับ หมายนี้ จะเป็นอีกหมายหนึ่ง ที่ผม ตกครั้งก่อนจะอยู่อีกจุดหนึ่งอยู่ข้างในเข้าไป ก็วันนี้ผมก็เลยมาลง อีกจุดหนึ่ง ก็ขยับเข้ามาใกล้หน่อยหนึ่ง วันนี้เราจะมีผลงานที่สวยไหมสำหรับการแก้มือคลองนี้ตามคำเรียกร้อง ไปลุยกันครับสำหรับวันนี้ สำหรับเหยื่อวันนี้ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น เหยื่อของน้าแอดมินในกลุ่มนะครับปลา ไม่ต้องผสมอะไรมากมายครับก็เราก็เท แล้วก็ ผสมน้ำที่หน้าหมายตกได้เลย สำหรับสายคลองธรรมชาติก็เรียบง่ายครับ พกพาสะดวกสบาย ตกกันแบบ ชิวๆได้ครับ เนื้อประมาณนี้ครับเนื้อเนื้อเหยื่อ อ่าแล้วตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงกว่า เราก็ร่อนแห้วแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้มีปลาเข้ามากินผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็เป็นลูกปลานวลจันทร์ครับเมื่อกี้ที่เข้ามากินเบ็ดของเรา ช่วงสายๆมาก็เริ่มมีมากินละ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกที ว่าวันนี้เราจะ ได้ผลงานที่สวยไหมสำหรับ ตอนนี้ เราก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันก่อน กับการลอดแห้วของผมในวันนี้นะครับที่มาแก้มือณคลองจุดนี้เหมือนเดิม ตามลุ้นกันต่อครับ เฮ้ย น่าจะมีไซส์ ไซส์อยู่ มีไซส์อยู่ มีไซส์อยู่ ช็อกเกอร์ <laughs> ล่อซะดิ้นตูมเลย ไอชิบหาย เล่นเราซะ มึงเดี๋ยวมึงโดน โอ้ตัวเบลอเลย เฮ้ย มีไซส์ มีไซส์ ป้าบอก ไอ้ห่าดูดิ เป็นโลอ่ะ พูดนะ หลังจากที่มันห่างหายไปนาน <laughs> มันมันกินแล้ว ไอเราก็นึกว่าปลาตัวใหญ่ นี่ได้เป็นซักเกอร์ทั้งนั้น เดี๋ยวตามหากันต่อ อาจจะเป็น นึกว่าได้เรื่องซะแล้วเมื่อกี้ ไปตามลุ้นกันต่อครับทุกคน ว่าวันนี้ เราจะผ่านวิกฤตช็อกเกอร์ได้ไหมเราโดนปลาช็อกเกอร์ไปก่อนแล้วอาจจะซวยครับวันนี้ นี่ไง โดนอีกแล้วปลาอะไรอีกเนี่ย ช็อกเกอร์อีกแล้วมั้ง <laughs> ช็อก น่าจะเป็นนวลจันทร์พี่ นวลจันทร์น้อยอีกแล้วนะ ไม่เยอะ นวลจันทร์ครับไซส์สวยเลย นี่ครับปลานวลจันทร์ตัวที่สองของเรานะครับ ตัวนี้ไซส์สวยอ้วนเลย ประมาณนี้ครับปลานวลจันทร์ รอดแห้วแล้ว เขาเต็มปากครับเม็ดโฟม อ่าแล้วครับแต้มที่สองเรามาแล้ว น้ำมันนิ่งแล้วมันกำลังจะกินผมว่า
มันไหลไป แต่ว่าตีดันคือฟังขึ้นไหลออกซ้ายไปก็เอา ตะกี้ไหนตีบ่ได้ตรงนี้ ดันออกไปอย่างเดียวเลย
นี่นะผมขาดไปสองกันหรอมันออกปลามันไปถูกเออบัดเดียว
ได้ เออ
เออบัดเดียวมันไปหาปลาหมดอ่ะ
นี่มัน มันเป็นปลาพวก
ขนาดนั้นมาหลังมือเจ้าผมดึงมาผมก็พันมานี่เนี่ยมันขาดไปสองอันเหรอ
ปลา
ยังลงไปดึงข้างล่างเหรอ <laughs> ผมมืนไปสองรอบเหรอ อยู่ไหม
ปล่อยมันไปต่างไม่กินได้ไงอ่ะ ปล่อยมันแต่เช้ามืด เย็นแล้วอ่ะ ปล่อยไว้เลยตีห้า อันนี้ก็อันนี้ก็ห้าโมงแล้ว
นิลนะครับ ตัวที่สองที่สามเราวันนี้ไซส์ฝ่ามือได้ อ่าแล้วครับ เรามาถึงช่วงท้ายกันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามสี่โมงแล้วแหละ สำหรับทริปนี้ก็ไม่แห้วแล้ว ถ้าเรายังมี ปลาสองสามตัวให้ชม ก็ ถือว่าปลามันกินห่างนะครับสำหรับวันนี้ ตรงคลองเจ๊กจุดนี้ กับปลากินห่างหน่อย ก็จะกินเป็นช่วงเวลาก็จะ ไม่กินติดต่อกันเหมือนจุดอื่นๆ แต่ก็ยังรอดแห้วได้ครับ สำหรับหมายนี้วันนี้ ถือว่าแก้มือได้สำเร็จครับไม่แห้วกลับไป ก็จะมีปลานวลจันทร์ สองตัวลูกปลานวลจันทร์สองตัวนะครับแล้วก็ปลานิลตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นไฟทอดประมาณนี้แหละก็มาถึงช่วงท้ายของทริปนี้แหละ สำหรับ หมายคลองเจ๊กจุดนี้ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วครับก็แก้มือได้สำเร็จก็ได้ปลา ที่เราตามหาอยู่ ตัวเดียวก็ยังดี ผลงานวันนี้ก็ไม่สวยหรูสักเท่าไหร่นะครับก็ เป็นการตกปลาคลอง ก็ถือว่าไม่แห้วครับกับผลงานสามตัวอาจจะมีไม่ได้ถ่ายบ้างตัวสองตัว แต่ก็มีให้เห็น เป็นบางตัวที่ได้ถ่ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆของการตกปลาคลองเจ๊กจุดนี้ ที่มาแก้มือนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก่อนอื่นเลยก็สำหรับ ท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะไปที่ไหนก็ อยากให้ผมมาแก้มืออีกไหมอยากให้มาลองอีกไหมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ว่าผมลงจุดไหนเผื่อจะมีน้าๆมาซ้ำก็อาจจะกินนะครับถ้ามาซ้ำ <laughs> เพราะว่าผม ตีเหยื่อไว้เป็นถุงเลยวันนี้ ก็โอเคครับก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณ ก็คงจะต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับผม